นี่ยายน้ำฟ้า ไปตลาดให้ฉันหน่อยสิ ซื้อกุ้งสักสามโล ไก่สักตัวหนึ่งแล้วก็ปลาทะเลหกตัวนะอ๋อและที่สำคัญอ่ะอย่าลืมหอยเป๋าฮื้อด้วยล่ะแล้วส่วนที่เหลือแกอยากซื้ออะไรก็จัดมาได้เลย
เออพี่น้ำฟ้าพี่อย่าลืมซื้อผลไม้ล่ะเอาเป็นทุเรียนมะละกอแล้วก็มะม่วงก็ได้เอามาเยอะๆเลยนะเพราะว่ายังไงฉันก็กินหลังอาหารเป็นประจำอยู่ละ
ไม่ซื้อค่ะ แล้วก็ไม่มีตังค์ด้วย
นี่น้ำฟ้าแกนี่มันโคตรป๊อตเลยขนาดฉันแก่ขนาดเนี้ยฉันยังใจใหญ่เลยอันเนี้ยอ่ะร้อยหนึ่งไปซื้อ
แม่คะ แม่เก็บเงินร้อยนึงไว้เถอะค่ะ แม่คิดว่าเงินแบงค์ร้อยเนี่ย มันเป็นเงินแบงค์ดอลลาร์หรือไงคะ มันน่าตลกจังเลยอะถ้าแม่คิดว่ามันซื้อได้เนี่ยแม่ไปซื้อเองเลยค่ะ แล้วแม่ซื้อทุกอย่างที่แม่สั่งด้วยนะคะ ทุกครั้งที่แม่ให้หนูไปซื้อเนี่ย ไม่เคยพอเลยค่ะพอหนูบอกแม่ แม่ก็บอกว่าจะคืนให้ แต่แม่ไม่เคยคืนให้หนูเลยสักครั้งอะแม่เห็นว่าหนูเป็นเด็กสามขวบหรือไงอะ
นี่ยินน้ำฟ้าฉันถามจริงแกก็ไม่รีบร้อนอะไรสักหน่อยทำไมซื้อมาให้ฉันไม่ได้ฮะหรือว่าใจคอแกจะปล่อยให้แนนเนี่ยหิวข้าวตายฮะ
วันนี้แหละค่ะ หนูจะยอมท้าทายโชคชะตาดูบ้าง หนูจะไม่ฟังที่แม่บอกแล้วค่ะ แม่คะ แม่ลืมไปหรือเปล่าคะว่าหนูเป็นสะใภ้ของแม่นะคะ แต่งงานเข้ามาไม่นานอะแม่ก็เอาแต่รังแกหนู พอหนูยอมเนี่ยแม่ก็ได้ใจอะแม่ไม่เคยสงสารหนูเลยสักครั้ง เอาแต่ใช้ใช้ใช้หนูอะ พอหนูถอยให้แม่ แม่ก็ยิ่งได้ใจ แม่ทำเหมือนกับว่าวันไหนที่แม่ไม่ได้ใช้หนูอะแม่จะตายอย่างนั้นแหละ แม่คะ สะใภ้คนนี้แหละค่ะ มันจะไม่ยอมให้แม่มาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีอีกแล้วค่ะ
นี่ยายน้ำฟ้าทุกวันนี้อาจหาญมากเลยนะแกกล้าดีมาเถียงฉันฮะ แกลืมไปแล้วเหรอว่าบ้านนี้ใครใหญ่สุด ถ้าเกิดว่าแกกล้าขัดคำสั่งของฉันแล้วก็สุดท้ายแกนั่นแหละจะเจ็บตัว ไม่แน่นะน้ำฟ้าถ้าเกิดว่าแกเป็นคนว่านอนสอนง่ายแล้วก็ฉันอาจจะมีรางวัลให้แกเล็กๆน้อยๆก็ได้นะ
นี่พี่น้ำฟ้าพี่กล้าขัดใจแม่เหรอ คิดจะลองดีกับแม่เหรอหาเรื่องใส่ตัวแท้
นี่น้ำฟ้า บ้านหลังเนี้ยต้องฟังทุกอย่างที่แม่พูด คุณอย่าดื้อหน่อยเลย เดี๋ยวจะลำบากตัวเองเปล่าๆ รีบไปซื้อของที่ตลาด ถ้าซื้อของกลับมาแล้วของไม่สดอ่ะ แม่ด่าคุณเละแน่ แล้วผมช่วยอะไรคุณไม่ได้นะ
นี่ปอ คุณยังมีหน้ามาพูดแบบนี้อีกเหรอคะ คุณไม่เคยช่วยเหลือฉันเลยสักครั้งอะมีแต่ซ้ำเติมฉันด้วย ทุกคนคิดว่าฉันแต่งงานออกมาไกลบ้านแบบเนี้ย จะข่มเหงฉันยังไงก็ได้เหรอคะ
ๆใช่ฉันรังแกแกเราจะทำไมแน่จริงก็มาตบฉันสิ
นี่ปอ คุณไม่คิดจะทำอะไรบ้างเลยเหรอ ไม่คิดจะช่วยเหลือฉันบ้างเลยหรือไง คุณนี่มันลูกแง่จริงเลยอะ
นี่น้ำฟ้า คุณฟังที่แม่พูดเถอะ อย่าคิดเล็กคิดน้อยหน่อยเลย เรื่องซื้อกับข้าวทำงานบ้าน คุณก็ทำเป็นอยู่แล้วนี่ ก็ทำต่อไปสิครับ ผมจะได้ไม่ต้องลำบากใจ เพราะผมเนี่ยต้องอยู่ตรงกลางนะ
คุณมันลูกแง่สุดๆเลยอะ เนี่ยคุณแต่งงานให้ฉันเป็นภรรยาของคุณนะไม่ได้มาเป็นแม่บ้าน แล้วถ้าจะให้ฉันเป็นแม่บ้านจริงๆเนี่ยฉันคงไม่อยากเป็นบ้านนี้หรอกค่ะฉันไปเป็นบ้านอื่นดีกว่าได้ทั้งเงินได้ทั้งความสบายใจไม่ต้องมาอยากให้พวกคุณเนี่ยข่มเหงฉันแบบนี้ด้วยอะไม่รู้แหละฉันจะอยาก
อย่างนั้นเหรอ ฉันเสียเงินมาตั้งสองแสนเพื่อแต่งแกเข้ามาในบ้าน ถ้าเกิดว่าแกหย่ากับลูกชายฉัน ฉันก็ขาดทุนแย่นะสิ แกคิดว่าฉันจะปล่อยแกไปง่ายๆเหรอไม่มีทาง
นี่แม่คะที่แม่ไม่อยากหย่ากับหนูเนี่ยเป็นเพราะว่าแม่ กลัวไม่มีใครเอาลูกแม่ใช่ไหมคะ หรือแม่จะกลัวคะว่าจะไม่มีใครดูแลแม่อีก
นี่น้ำฟ้า แกอย่ามาถือดีนะแกคิดว่าลูกชายฉันน่ะจะง้อแกมากงั้นเหรอฮะยังมีผู้หญิงสวยๆสาวๆกว่าแกตั้งเยอะตั้งแยะเพราะฉะนั้นอย่ามามั่นหน้ามั่นโหนกที่นี่นะ
นี่แม่หลงตัวเองเกินไปหรือเปล่าคะหลงลูกชายแม่เนี่ยจนไม่มองความเป็นจริงแล้วนะคะไม่รู้เลยหนูจะหย่าค่ะ
แล้วมันยังไงอะถ้าเกิดลูกชายฉันไม่ยอมสักอย่างแกก็หย่าไม่ได้ ยกเว้นแกจะยอมทำตามเงื่อนไขของฉัน ข้อที่หนึ่ง บ้านกับรถของแก ต้องตกเป็นชื่อของลูกชายฉันส่วนข้อที่สองน้องชายตะปอนกำลังจะแต่งงานแกต้องเป็นคนจ่ายค่าสินสอดทั้งหมดสองแสนอ๋อยังมีนะน้ำฟ้าข้อที่สามร้านขนมที่แกทำตอนเนี้ยแกต้องแบ่งให้ฉันครึ่งหนึ่งฉันจะไม่ยุ่งนะว่าแกจะบริหารงานยังไงแต่กำไรต้องเป็นของฉันแกห้ามตกติกแล้วก็ห้ามเบี้ยวด้วยส่วนข้อสุดท้ายถ้าเกิดว่าแกหย่ากับปอนละแกต้องเอาลูกสาวของแกออกจากบ้านฉันอย่าให้มาป้วนเปี้ยนในบ้านฉันเพราะฉันไม่ชอบหลานผู้หญิง
ฉันทำให้แม่ไม่ได้ค่ะ สิ่งที่ทำให้แม่ได้เนี่ยคือข้อสุดท้าย ฉันจะเอาลูกสาวฉันไปอยู่ด้วย และไอ้เรื่องสินสอดน้องปอนเนี่ยหนูถามจริงๆนะคะแม่หนูเป็นลูกสะใภ้ค่ะทำไมต้องหาให้มันด้วย หรือว่าเป็นเพราะหนูเนี่ยหาเงินได้มากสุดในบ้านหนูถามจริงๆถ้าไม่มีหนูเนี่ยใครจะทำให้มันคะแม่
นี่น้ำฟ้าแกเป็นพี่สะใภ้อะช่วยออกค่าสินสอดให้น้องแค่เนี้ยมันจะเป็นอะไรไป บ้านอื่นฉันไม่สนว่าจะมีกฎยังไงแต่บ้านฉันมีกฎแบบเนี้ยแกต้องทำตามแต่ละบ้านอะปัญหาไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
พอแล้วค่ะแม่ พอเลยค่ะคุยไปก็ไม่รู้เรื่อง
ยายน้ำฟ้ายายน้ำฟ้า
น้ำฟ้า แม่ครับผมไม่ได้อยากหย่ากับน้ำฟ้านะครับน้ำฟ้าเธอเป็นคนเก่งหาเงินให้ผมได้ตั้งเยอะตอนที่ผมไม่มีเนี่ยเธอยังให้ผมยืมเงินอยู่เลยนะครับผมว่าแม่ช่วยใจอ่อนหน่อยได้ไหมครับผมขอร้องนะครับแม่
ไอ้ลูกโง่เอ้ยเรื่องแบบเนี้ยจะให้แม่ใจอ่อนได้ยังไงถ้าเกิดแม่ยอมครั้งเนี้ย ครั้งหน้าล่ะยายน้ำฟ้าไม่มาเหยียบหัวแม่เหรอ แกไม่ต้องห่วงหรอกยังไงน้ำฟ้าน่ะมันก็ไม่กล้าหย่าแกหรอกถ้าเกิดมันหย่าจริงแล้วก็มันก็ต้องทำตามเงื่อนไขของแม่ แต่จะว่าไปแล้วถ้ามันยอมหย่ากับแกนะไอ้ค่าสินสอดน้องชายแกน่ะเราก็เริ่มมีหวังแล้วนะ
แม่ครับถ้าผมหย่ากับน้ำฟ้าเนี่ยบ้านของเราจะไม่มีรายได้เข้ามาเลยนะครับแม่แล้วส่วนเรื่องทำงานบ้านก็ไม่มีใครทำนะครับ
ปอนแกลองคิดดูดีๆนะแกเป็นลูกผู้ชายแกจะมาทำตัวอ่อนปวกเปียกแบบนี้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามันยอมหย่ากับแกจริงๆแล้วก็แม่จะให้มันออกไปมือเปล่า แม่จะสอนให้มันรู้ว่ามันไม่ควรท้าทายกับอำนาจมืดอย่างแม่
ครับแม่
นี่ไงน้ำฟ้าแกกล้ามากเลยนะที่เลือกแบบเนี้ย แกคิดดีแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ข้อแรกเลยเนี่ยหนูอยากจะพาชีวิตของหนูออกจากความเจ็บปวดนี้สักทีส่วนข้อที่สอง หนูจะไม่ยอมให้ใครตั้งตัวได้แม้แต่คนเดียว และข้อที่สามคุณแม่ต้องเลือกค่ะ ตอนนี้ศาลรับเรื่องฟ้องเรียบร้อยแล้ว ถ้าแม่เลือกบ้านและรถแม่จะไม่ได้เงินห้าแสน แต่ถ้าแม่เลือกเงิน บ้านกับรถจะไม่ใช่ของแม่ต่อไป
น้ำฟ้าผมไม่ได้อยากหย่ากับคุณนะคุณยกเลิกเรื่องฟ้องเถอะต่อไปเนี้ยผมสัญญาว่าจะดูแลคุณเป็นอย่างดี
คุณไม่ต้องพูดอะไรแล้วค่ะ ถ้าคุณรักแม่คุณมากเนี่ยคุณก็ไปอยู่กับแม่คุณเลยค่ะ คุณก็เชิญเป็นลูกแง่ต่อไปเพราะถึงเราอยู่ด้วยกันเนี่ยสุดท้ายก็ทะเลาะกันอยู่ดี
นี่ตะปอนแกไม่ต้องไปกลัวมันเลยนะอย่าอย่าให้มันจบๆเลย เดี๋ยวแม่จะให้เพื่อนแม่เนี่ยแนะนำผู้หญิงสวยๆสาวๆมาให้แกเองเอาให้ยายน้ำฟ้ามันดิ้นตายไปเลย เนี่ยยายน้ำฟ้าสรุปแล้วฉันเลือกข้อแรกฉันต้องการเงินห้าแสนอ๋อแล้วก็ต้องมีร้านขนมด้วยล่ะ นี่ตะปอนเงินค่าสินสอดน้องชายแกน่ะมันอยู่แค่เอื้อมแล้วนะ
แม่ครับถ้าแม่เอาเงินสินสอดไปให้น้องทั้งหมดเนี่ยแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนทำไมแม่ไม่เลือกบ้านล่ะครับถ้าเราได้ร้านขนมของน้ำฟ้ามาเนี่ยเราก็บริหารไม่ดีเท่ากับน้ำฟ้าหรอกเพราะว่าทุกขั้นตอนเนี่ยน้ำฟ้าเขาเป็นคนบริหารจัดการทั้งหมดครับส่วนเรื่องฝีมือเนี่ยลูกค้าเขาก็เชื่อใจน้ำฟ้าไปแล้วถ้าขืนเราได้ร้านขนมมาเนี่ยผมคิดว่าเราบริหารไม่ดีเท่ากับน้ำฟ้าหรอกครับ
นี่ปอนความคิดแกเนี่ยไม่เข้าท่าเข้าทางเลยนะในเมื่อน้ำฟ้าทำได้แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้ล่ะก็แค่ทำขนมมันจะยากเย็นตรงไหนเผลอๆพวกเราอาจจะทำดีกว่าเย็นน้ำฟ้าก็ได้แล้วถ้าเกิดว่าธุรกิจเราไปดีแล้วก็ไอ้เรื่องบ้านอะทำไมมันจะไม่มีอยู่ล่ะ จริงๆแล้วบ้านหลังนั้นอะตลาดเขาตีให้ไม่ถึงสามล้านหรอกเต็มที่ล้านนึงก็ถือว่าสวยละ ในเมื่อน้ำฟ้าเป็นคนเลือกบ้านเองก็เป็นว่าน้ำฟ้ายอมขาดทุนแล้วกันส่วนฉันขอเงินห้าแสนก็พอ
สรุปแม่เอาเงินห้าแสนนะคะ
ก็เงินห้าแสนพร้อมร้านขนมไงจบไหม
เห็นไหมผมบอกแล้วให้น้ำฟ้าบริหารต่อเนี่ยเรามาบริหารอย่างเงี้ยเราไม่มีความรู้เจ๊งเลยเนี่ย
แล้วใครจะรู้เลยเป็นแบบนี้กูก็คิดว่ากูเอาอยู่ไงเป็นหนี้ก้อนโตเลย
ก็มันเป็นเพราะแม่คนเดียวนั่นแหละ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อ๋อ ค่ะเดี๋ยวฟ้าจะรีบเอาขนมไปส่งนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับออเดอร์ตั้งสองร้อยลัง ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่น้ำฟ้าเอ้ย น้ำฟ้าลูกน้ำฟ้า น้ำน้ำฟ้า
น้ำฟ้าเดี๋ยวก่อนสิน้ำฟ้าน้ำฟ้า เห็นไหมเรากับน้ำฟ้าเนี่ยมันคนละโลกกันเลยมันเจ๊งเพราะแม่คนเดียวนั่นแหละ
ตามใจแม่ทุกอย่าง สุดท้ายไม่เหลืออะไรเป็นของตัวเอง